จะมีไว้เพื่อมี เพียงแต่เธอ ครับ อ๋อได้ครับอ๋อได้ครับเดี๋ยวไปเปิดประตูให้ อันนี้ผมคุยไลฟ์อยู่ครับ
คำถามอีกหนึ่งคำถามจะถามว่า
ครับ
สิงโตร้องยังไง
สิงโตร้องยังไง อยู่ต่อเลยได้ไหม
เอ้ย เธอ
ปล่อยให้ตัวฉันไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ร้องไงครับ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่เห็นไหม
สิงโตเดียวกันแต่คนละเพลง
ใช่
อันนี้ผมคุยไลฟ์อยู่ครับ แม่บ้านทุกคน
Please press like and follow. See you the next video.